สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วยกันแล้วค่ะ อาการปวดเมื่อยส่วนใหญ่นะคะ มักจะมีสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการดำเนินชีวิตและการทำงานค่ะ อย่างอาชีพขับรถรับจ้างของแขกรับเชิญในวันนี้ของเรา ก็สร้างปัญหาสุขภาพ ให้เขาต้องปวดเข่าเรื้อรังมานานกว่า 10 ปี อาการรุนแรงถึงขั้นเดินไม่ได้ แต่อะไรเป็นตัวช่วยพลิกวิกฤต ให้สามารถกลับมาเดิน และทำงานได้ตามปกติอีกครั้ง ไปติดตามรายละเอียดจากคุณฟ้ารุ่นรุ่ง ในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงย่อม
สวัสดีครับ
โอ้ยังดู smart อยู่เลยนะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณลุงย่อมประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
รับจ้างครับ
รับจ้าง
ครับรับจ้างขับรถ
ทำอะไรเอ่ย
ขับรถ
คันข้างหลังนี้หรือเปล่าคะ
คันนี้ก็มันเหมือนกันหมดเลยสีเดียวกันครับ
เหมือนกันหมดเลยอ๋อค่ะ
คันไหนก็ได้ครับ แล้วก็
แล้วก่อนหน้านี้คุณลุงย่อมมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
มันปวดหัวเข่าอะปวดหัวเข่าทีแรกเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ว่าปวดหัวเข่าว่าเดินเดินไปมันต้องนั่ง
ค่ะ
นั่งสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็เดินต่อไปได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนหลังก็มาฟังวิทยุ ไอ้ของ ลั่นทุ่งทั่วไทยอะ
ค่ะ
FM นะ
ค่ะ
ฟังไปฟังมาก็ถ้าไม่เชื่อตัวเองอะโทรสั่งมาเลย
ค่ะ
ก็ลองกินเลย
ค่ะ
กินน้ำเห็ดเนี่ยพอขวดแรก มันก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมันหายปวดเมื่อยเหมือนว่าเราจะขี้พูดง่ายๆเราจะขี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยขี้นะขี้ออกมานั่นแดงนะ ที่ตูดนะขี้ออกมาแดงนะเป็นเลือดออกมาเลยอะ
แล้วเราเป็นริดสีดวงเหรอคะ
มันคันนี้ขาไม่มีลิซิโดไม่มีแต่มันจะเริ่มเป็นไง
ไม่มี อ๋อ
คงจะมันมีง่อนไก่ขึ้นมาน้อยหนึ่งเงี้ยนี่เรารู้ตัวก่อน
ค่ะ ค่ะ
เรารู้ตัวนี่เราก็ดื่มน้ำเห็ดไปเพราะตอนนี้ไม่ต้อง
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าขี้ก็ไม่ต้องเบ่งว่างั้นนะถึงเวลานี่ออกมาเลย นี่เรื่องจริงแล้วง่อนอะไรก็ไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่ หมายความว่าไม่มีง่อนแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
หายเป็นปกติหมดแล้วไม่มีแต่มีอยู่ก็คือซี
ค่ะ ค่ะ
ดมันก็ค่อยๆจางไปนะ
ซีดที่ไหนเอ่ย
มันมีนี่อันหนึ่ง
อืม
นี่อันนะ มั
ค่ะ
นค่อยๆนะ
ค่ะ
แต่นี่ไม่เจ็บ ไม่รู้ว่าเราจะกินน้อยไปเรากินมือเดียว
อืมคือดื่มน้ำเห็ดมื้อเดียว
เนี่ย ตอนนี้เราวิ่งรถใช่ไหม
ค่ะ
วิ่งรถตั้งแต่ วันหนึ่งวันนี้แล้วก็อีกคืนหนึ่งกลับบ้านตี
ค่ะ
3ตี 4ตี 4ก่อนนอนปุ๊บเราก็กินแก้วหนึ่งเราก็นอน
ค่ะ ก็คือว่าเราตัดสินใจดูแลสุขภาพด้วยน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะแล้วถ้าหากว่าจะให้
ครับ
ตีเปอร์เซ็นต์นะคะว่าสุขภาพของคุณลุงเนี่ยดีขึ้น คิดว่าดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ประมาณสัก 70% นะ
ประมาณ 70% จากเมื่อก่อนที่ก้าวขาไม่ได้แล้วขาสั่น
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
นี่เมื่อก่อนนี่เช็ดรถเนี่ย
ค่ะ
เช็ดนั่งนั่งเช็ดเช็ดลุกขึ้นมาเนี่ยหน้ามันจะมืดตาหลายหมดแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
ค่ะ
แล้วนี่เรื่องจริงไม่ใช่ว่าโกหกนะมันเป็นเรื่องจริงเพราะเราทานน้ำเห็ดนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ทีแรกเมียนะขัดขอโอ้ยเมียไม่ให้กินหรอกว่ามันแพงขวดละ1,500 แฟนเนี่ยขัดขอโอ้ยไม่กินแล้วไม่กินไม่กิน
ค่ะ
เราดื้อกินไปเอง
ค่ะ
เราดื้อเพราะว่าเรารู้สุขภาพร่างกายเราว่ามันเป็นไงอะ
ค่ะ
เราก็เลยซื้อมาทานถึงแพงหน่อยก็ มันร่างกายเราสมบูรณ์นะ
แล้วตอนนี้ดื่มมากี่ขวดแล้วคะ
ดื่มมันเขาทิ้งไปมั่งอะไรมั่งตอนนี้ก็เหลือ30ขวดได้
ค่ะ ค่ะ
30 ฝาขวดนะ
30กว่าขวดแล้ว
ครับดื่มมาหลายปีแล้ว
ค่ะ เพราะคุ้มค่าหรือเปล่าคะ
คุ้มครับคุ้ม
ถ้าหากว่าคุ้มขนาดนี้นะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมาฝากด้วยนะคะเป็นของขวัญจากธรรมชาติเพื่อให้คุณลุงแข็งแรงนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะจาก
โอ้ ขอบ
70% เอาให้เต็มร้อยไปเลยนะคะกับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะของขวัญจากธรรมชาตินะคะ
ครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นับเป็นโชคดีนะคะที่สามารถกอบกู้วิกฤตสุขภาพ จนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง แต่โชคดีไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วย ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ เพื่อเสริมสร้างสมดุลให้กับสุขภาพอย่างยั่งยืน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ